หงส์แดงลิเวอร์พูลดูหล่อและเป็นสุภาพบุรุษมากกว่าเชลซีเยอะเลยนะครับ เมื่อเทียบกันในกรณีของอีซัคและกานาโช พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังกันนะครับ ก่อนอื่นเหมือนเดิมครับ ใครมาดูคลิปแล้วชอบกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะ และที่สำคัญผมฝากบราวนี่บังไว้กับทุกคนด้วยนะครับ บราวนี่พรีเมียม บราวนี่เนื้อฝักเข้มข้นจากดาร์กช็อกโกแลตแท้ๆนำเข้าจากฝรั่งเศส วัตถุดิบพรีเมียม แป้งน้อย หอมเนย ยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อย คนอิสลามทานได้นะครับ เก็บได้ 7-15 วัน มีทั้งแบบ 2 ชิ้น 4 ชิ้น และก็ 6 ชิ้นนะครับ ติดตามช่องบราวนี่บังและไปสั่งซื้อกันเยอะๆนะ เข้าเรื่องครับ ก่อนอื่นผมบอกก่อนนะครับ ทั้งกับแฟนลิเวอร์พูลและแฟนเชลซีว่าผมพูดถึงในคลิปนี้เฉพาะกรณีนี้เท่านั้นนะครับ คืออย่างลิเวอร์พูลเนี่ย ตอนนี้กรณีของอีซัคและก็กานาโชอยู่ในสถานการณ์ที่ใกล้เคียงกันครับ ทั้งคู่ประกาศว่าจะไม่ได้เล่นให้กับต้นสังกัดเดิมอยู่แล้ว อีซัคประกาศจะไปลิเวอร์พูลเท่านั้นนะครับนิวคาสเซิลจะดองก็ดองได้เลยจะไม่เล่นให้นิวคาสเซิลแล้ว กานาโชบอกว่าจะไปเชลซีเท่านั้น ถ้าไม่ใช่เชลซีก็จะไม่เล่นฟุตบอล 6-12 เดือนนะครับ กรณีคล้ายกันแต่สิ่งที่ต่างคืออะไรรู้ไหมครับลิเวอร์พูลไม่ใช้ สถานการณ์ของอีซัคในการไปกดราคานิวคาสเซิลนะครับลิเวอร์พูลสามารถทำได้นะครับ ถ้าคิดอย่างเชลซีเนี่ยไปกด 90 บวก 10 90 บวก 15 ก็ได้นะครับแต่ลิเวอร์พูลก็เลือกที่จะไม่ทำและยื่นข้อเสนอ 120 ล้านปอนด์แฟนเชลซีอาจจะบอกว่าก็นิวคาสเซิลมันยืนยันไม่ขายไงแมนยูก็ไม่ขายเหมือนกันนะครับ ทีนี้กลับมาที่ดูที่เชลซีครับเชลซีเนี่ยต่างจากลิเวอร์พูลเลยครับ ผมไม่เชื่อว่าถ้าอ่ะไม่ใช่ดิผมเอาหัวไปประกันเลยนะครับว่าถ้าการ์นาโชเป็นนักเตะของเชลซีและมีสถิติยิงทุกรายการนะครับ ทุกรายการยิงได้ใจ 21 ประตู แม้จะมีกรณีเดียวกันแบบนี้ ผมไม่เชื่อหรอกครับว่าเชลซีจะประเมินนักเตะของตัวเองอย่างการ์นาโชแค่ 30 ล้านปอนด์เพราะฉะนั้นเนี่ยล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่าประเมิน 25 ล้านด้วยนะ เพราะฉะนั้นจาก 25 หรือ 30 ก็น่าเกลียดอยู่ดีครับ และผมจะขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ ในการที่จะตอบคำถามแฟนเชลซีบางกลุ่มนะครับที่เม้นในแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะ ข้อแรกครับจะมีแฟนเชลซีบางกลุ่มที่บอกว่าของดีเฮียเก็บไว้เถอะ ได้ครับเก็บได้ ผมไม่เคยเห็นแมนยูแถลงการหรือบอกว่าเชลซีมาซื้อการ์นาโชหน่อยสิครับ หรือผมก็ไม่เคยเห็นแฟนแมนยูบอกว่าเชลซีช่วยซื้อไปหน่อย ไม่มีครับ หรือจริง ๆ แล้วแฟนเชลซีก็ไม่ได้อยากได้นะ แต่ตอนนี้เห็นไหมครับ มีแต่เชลซีนะครับที่ติดต่อกับการ์นาโชและติดต่อกับแมนยูไนเต็ด แมนยูไนเต็ดพร้อมรับทุกข้อเสนอจากทุกทีม ไม่ได้ต้องการแค่เชลซีเท่านั้น แต่ก็เป็นเชลซีใช่ไหมที่ไปติดต่อการ์นาโชและแมนยู ข้อ 2 แฟนเชลซีบางกลุ่มก็บอกว่า ก็พฤติกรรมอย่างเงี้ยเชลซีจะเสี่ยงก็ใครจะอยากเสี่ยงไปจ่ายแพงๆ ก็นั่นน่ะสิครับ พฤติกรรมอย่างเงี้ยมึงจะเอาไปทำแมวอะไร มึงจะมาสนใจทำไม จะมาตื้อทำไม ก็เลิกสนใจไปก็จบ และข้อสุดท้ายบางคนก็บอกว่าก็การ์นาโชยืนยันจะไปเชลซีเท่านั้น ก็มันตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเชลซีเสร็จแล้วไง ลองเชลซีเนี่ยแจ้งกับการ์นาโชดูสิครับว่า เฮ้ย ฉันคุยกับแมนยูแล้วนะ ฉันประเมินค่าตัวนายเนี่ยอยู่ที่ 25-30 ล้านปอนด์แต่แมนยูไม่ยอมขาย ฉะนั้น ฉันถอยนะ ขอให้โชคดี ผมไม่เชื่อหรอกครับว่าการ์นาโชมันจะรักเชลซีขนาดปานจะกลืนกินแบบว่าต่อให้เชลซีไม่เอากูยังไงกูไม่ไปทีมอื่น ผมไม่เชื่อครับ ผมก็จะดูน้ำหน้าแม่งเหมือนกันว่า ถ้าเชลซีถอยไป มันยังจะปฏิเสธทุกทีมทั้งบาเยิร์นมิวนิกและทุกทีมเพื่อรอเชลซีไหม และถ้ามันยอมไม่เล่นฟุตบอล 12 เดือนจริงๆ เชลซีจะยังเอามันไหม ผมจะรออยากดูน้ำหน้าแม่งชิบหาย ฉะนั้นเรื่องนี้จบง่ายมากครับ เชลซีครับ ตอนนี้ มันอยู่ที่คุณเลยครับ ถ้าคุณอยากได้จริงๆนะครับ นักเตะคนนี้ไม่ได้มีมูลค่าแค่ 30 ล้านแน่ๆนะครับ ถ้าเป็นนักเตะคุณคุณไม่ได้อย่างนั้นขนาดนิโคลัสแจ็คสันที่คุณพร้อมปล่อย คุณยังจะเอา 60-80 ล้านเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะเอาจริงๆ ก็ให้เกียรติกันนิดนึงนะครับ ประเมินราคาให้มันสมเหตุสมผลนิดนึงนะครับ 40 ล้านไม่น่าเกลียดอะไร 35 บวก 10 40 บวก 5 อะไรไม่ได้น่าเกลียดครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาก็ใจใจหน่อยนะครับ ให้เกียรติกันนิดนึง หรือถ้ายังยืนยันว่ามันแพงเกินไปนะครับ นักเตะคนนี้มีมูลค่าแค่ 30 และแมนยูไม่อยากขาย ก็แค่ถอยครับ ไปเอาเซนเตอร์ ไปเอาตัวอื่น ไปเอานักเตะคนอื่นในตลาดที่มีอีกเป็น 10 ครับ ไปเอาที่มันเหมาะสมที่มันมีมูลค่าเท่ากับที่คุณอยากจ่ายนะครับ จบนะ เรื่องนี้นะครับคือทุกอย่างง่ายมากแค่เชลซีถอยไปครับ กดติดตามช่องให้ด้วย